ลูกในห้องมันอยู่ ถ้ามันเกินแค่นาที 3 นาที
เอากระตุ้นตัวนี้ โทษที่ยังข้างนะ
พอแล้ว
โอ้ 100 แล้ว อ่ะ 100 แล้ว เอ้า มันคือแต่ว่ามันจะไปใส่ ประตู มาไวแท้ 15 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ที่มาให้กำลังใจไข่ตุ๋นจ้า ขอบคุณอีหลีเด้อจ้า 15 ล้านดวงใจค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ไข่ตุ๋นมื้อนี้งอแงจ้า อยากนอน อยากลุกหนีจากที่นอนวันนี้ ไข่ตุ๋น ไม่ได้เต้นนี่นะ เต้น ฟังเทป ฟัง เพื่อนพวกมาหา
ขอบคุณอีหลีจ้า ขอบคุณอีหลีเด้อจ้า 48 ล้านดวงใจ ขอบคุณอีหลีเด้อจ้า ขอบคุณอีหลีเด้อจ้า 72 ล้านดวงใจ ขอบคุณอีหลีเด้อจ้า 94 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า จินตนา สวัสดีค่ะ คุณจิน น่าจะเป็นชื่อคุณจินตนา อะไรนะ น้องชื่อน้องไข่ตุ๋นเจ้า <laughs> น้องไข่ตุ๋นเจ้า
น้องแมวชื่ออย่างเจ้า น้องแมวน้องไข่ตุนจ้า คุณจิตตินา
จินตนา น่าจะเป็นจินตนาเนาะ
ไม่ใช่จิตตินา
จิตนาเหรอ
คุณจิตตินา ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า108 ล้านดวงใจจ้า ขอบคุณจินตนานะคะ ที่มาให้กำลังใจจ้า น้องแมวน้องไข่ตุนจ้า อ้าว น้องไข่ตุนหลับแล้ว ไข่ตุนหลับแล้ว
อ๋อจิตติมานะ
จิตติมาเจ้า
จิตติมา
จิตติมา
อ๋อ <laughs> จินตนาไปจิตติมา
โอ้ลืมตัวเอ็ม
ตัวเอ็ม
จิตติมา
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
ภาษา ภาษาไม่แข็งแรง ขอบคุณอีหลีเด้อจ้า 113 ล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณมากๆจ้า ขอบคุณคุณจินตนะจิตติมานะคะ ที่มาให้กำลังใจเนาะกับสามสาวไทบ้านโคกนะคะ
พูดไม่ถูกก็ต้องขอโทษอภัยด้วยนะ
ขอโทษนะคะที่ออกเสียงพูดไม่ถูกต้อง
อืม
คุยเลยค่ะ คือ เปิดช่องคนเดียวนะ สงสัยเลี้ยงเมียเหมือนกันเลยเนาะ
คุณจิตติมา ทำช่อง YouTube ไหมคะไปดูไม่เห็นมีช่องทำช่อง YouTube ค่ะ <laughs> สงสัยจะไม่ได้ทำช่อง YouTube นะ มาให้กำลังใจนะคะ บอกเป็นยังดอกจ้า <laughs> ไม่ได้ทำช่อง YouTube นะเพราะไปดูแล้วไม่มีนะคะ ก็มาช่วยติดตามสามสาวนะคะขอบคุณหลายๆด้วยจ้าขอบคุณหลายๆจ้า
เอามาได้ทำเจ้า
คนทางเหนือเจ้าหรือคน
น่าจะอยู่ภาคเหนือเนาะ
ทางเหนือหรือว่าคนต่างประเทศเนาะ
แอตตัน แอตทันแอตตัน
ยายติ๋วทักมาสวัสดีจ้า สงสัยอยากจะทักคุณจิตติมาหรือเปล่า ยายติ๋วทักคุณจิตติมานะคะสวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า55 ล้านดวงใจจ้าขอบคุณหลายๆด้วยจ้าที่มาให้กำลังใจขอบคุณคุณจิตติมาด้วยจ้าที่มาให้กำลังใจจ้า สวัสดีเจ้า คุณ จิตติมาก็น่าจะทักยายติ๋วนะคะ สวัสดีเจ้า สบายดีกันทุกคนเนาะ ขอบคุณเด้อสำหรับ55 ล้านดวงใจจ้า ขอบคุณอีหลีด้วยจ้า ตอนนี้น้องไข่ตุ๋นนอนหลับจ้า เมื่อกี้น้องไข่ตุ๋นงอแงจ้า ไม่ยอมนอนจ้าสงสัยกลัวน้องไข่ตุ๋นมากเลยจ้า <laughs> ไม่ยอมนอนเลยจ้า
ภาษากลางภาษาไทยภาษากลางเลย
ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า42 ล้านดวงใจจ้า ขอบคุณอีหลีด้วยจ้าแวะมาทักทายกันด้วยจ้า เฮาสิได้รู้จักกันด้วยจ้า น้องไข่ตุ๋นน่ารักขนาดเลยจ้า น่ารักค่ะกินแล้วก็นอนจ้า บ่ได้ไปใส่เลยจ้ากินแล้วก็นอนจ้า ตื่นขึ้นมาก็เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว แล้วก็ไปกินแล้วก็มานอนจ้า
ไปปลุกคุณตาตั้งแต่ตี 3
อืม
เราพูดภาษากลางด้วยเพราะว่า ขอบคุณเนาะ ที่ขอบคุณแทนน้องไข่ตุ๋นนะคะ ที่บอกว่า น่ารักขนาดจ้า
<laughs> ใช่จ้า ถ้าไม่คิดอะไรจะเอาไปปล่อยวัด <laughs> เอาไปปล่อยไม่ได้เพราะน้องน่ารักอยู่กับเรามานานและนาน ไม่รู้กี่ปีแล้วนะนี่
เยอะอยู่นะ
เป็นแมวที่บ้านเลยเนี่ยคลอดลูกมี3 ตัวแม่ ก็แม่ไข่ตุ๋นก็แตงแตวนะคะแล้วก็มีลูกติ๊กเก้นแล้วก็ ไข่ตุ๋น <laughs> ที่บ้านเลี้ยงแมวไหมคะ
เดี๋ยวว่าภาษากลาง
ที่บ้านเลี้ยงแมวบอกเลี้ยงแมวหรือเปล่าจ๊ะ
ใช่จ้าถ้าไปปล่อยวัดก็คงคิดถึงนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ชมน้องไข่ตุ๋นน่ารัก อ๋อไม่ได้เลี้ยง <laughs> ที่บ้านเลี้ยง3ตัวนะคะ3ตัว แต่ว่าเพื่อนบ้านเนี่ยเยอะมากเลย แวะมาทาน อาหารเม็ดกับเจ้าภาพเจ้าบ้าน เยอะ
พาผู้บ่าวมา
ไข่ตุ๋นเป็นเพศเมียเนาะก็จะมี แมวตัวผู้มาเยอะเหมือนกันนะคะ เป็นแมวมีน้ำใจนะคะ ตัวเองได้ทานแล้วก็จะ ไปตลอดไปให้เจ้าของให้อาหารเม็ดแล้วก็ทีนี้ก็ เพื่อนก็จะมากินรอให้เพื่อนได้ทานด้วย บางทีก็เอ๊ะทำไมเพิ่งกินแล้วมาเรียกอีกก็คืออยากให้เพื่อนได้ทานด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณจากใจจริงเลย 18 ล้านดวงใจนะคะ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจนะคะ
สุดยอด
ขอบคุณ ขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณอีหลีเด้อจ้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ที่มาให้กำลังใจไข่ตุ๋นนะคะ ขอบคุณคุณจิตติมาเนาะ จิตติมาด้วยจ้า ที่มาให้กำลังใจไข่ตุ๋นนะคะ ได้ยินเสียงหรือเห็นมีเพื่อนมาก็จะตื่นแบบนี้นะคะ วันนี้หาเวลาโอกาสที่จะ ที่ตรงนี้เป็นที่ที่แมวชอบนอนเนาะ ชอบนอนตลอดแย่งกันนอน
ใครจะขึ้นไปนอน ชิคเก้นจะไปนอนแทนไหม นอนตรงนี้ก่อน
อีกตัว ชื่อไอ้ชิคเก้น
จะไปนอนแทนไหม
แมวสีตัวดำนี่นะอยากจะไปนอนเนี่ย เห็นเพื่อนก็อยากจะนอนนะเนี่ย
อืม อืม
กินหมดแล้วบอกนาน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  น่าถูกขากางเกงด้วยเนี่ยวนเวียนอยู่
10
ขอบคุณมากนะคะ10 ล้านดวงใจจ้า ขอบคุณ10 ล้านดวงใจที่แวะมาให้กำลังใจกันนะจ๊ะ ขอบคุณยาย ติ๋วป้าแจ๋ว คุณจิตติมานะคะ ที่มาให้กำลังใจ น้องไข่ตุ๋นกับสามสาวไทบ้านโคกนะคะ นอนหลับพักผ่อนสบายสบายสไตล์ไอ้ไข่ตุ๋น
วันนี้ชิคเก้นอยากออกกล้องนะ
เอาดีนะ มาชูนขา มาถูกขากล้องแล้วนี่ <laughs> มาซูน <laughs> มาซูน ออกเสียงในฟิล์มเลยเห็นไหมน่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ แล้วเนาะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปแล้วนะเจ้าเดี๋ยวจะมาพบใหม่น้องไข่ตุ๋น นะแม่เจ้านะสู้ๆนะเจ้าค่ะขอบคุณหลายๆค่ะคุณจิตติมาขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ คุณจิตติมานะคะที่ให้กำลังใจกับ
อืม
สามสาวไทบ้านโคกนะคะ น้องไข่ตุ๋นก็หันหน้ามาทักทายพอดีเลย <laughs> ให้เห็นหน้า <laughs> น้องนะคะ อยากจะหลับหรือยังเนาะไข่ตุ๋นเนาะ เพื่อนไปไหนแล้วเมื่อกี้ ขอบคุณ
ขอบคุณคุณจิตติมานะคะที่มาแวะให้กำลังใจพรุ่งนี้อย่าลืมให้กำลังใจอีกเด้อ
อย่าลืมแวะมาทักทายให้กำลังใจอีกนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณคุณจิตติมาด้วยนะคะ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจนะคะ ส่วนมากเราก็ไลฟ์น้องไข่ตุ๋นก็ประมาณช่วงนี้เนาะ
อืม
ช่วงเวลาตั้งแต่ ทุ่ม ก็มีช่วงพักด้วยนะคะ
อืม
เพราะว่า บางทีก็เครื่องร้อนแล้วก็ให้พักผ่อน บางทีก็ให้เด็กได้พักผ่อนด้วย
อืม <chuckles> อืม ก็คงขออนุญาตนะคะตอนนี้
ขออนุญาต
หยุดไลฟ์เพราะว่า คงจะต้องได้พักผ่อนนะคะตอนนี้ อ่า
พร้อมกันเลยขอบคุณนะคะ ทุกแรงใจนะคะ ที่มาให้กำลังใจ
ค่ะ
สามสาวไทยบ้านโคกนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ